สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะผมว่า ถ้าเกิดเรา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับองศาแผง ปรับองศาแผงให้ได้ หันหน้าแผงไปถูกทิศ ยกความยกแผงสูงเพื่อหนีความร้อนนะครับผม ปรับองศาให้ได้คือของผมเนี่ยมันประมาณสิบองศา แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ปรับสักประมาณสิบสององศาเนี่ยกำลังดีนะครับผม แต่ของผมแค่สิบองศานะครับผม สิบ สิบเอ็ดองศาประมาณเนี้ยนะครับผม ดูครับดูโวลต์ที่มานะผมดูโวลต์ที่มาดูโวลต์ใช้งานนะครับอยู่ที่ สามร้อย สามร้อย เจ็ดสิบเก้าก็คือตีไปสามร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ยอ่ะเนี่ยโวลต์ใช้งาน สามร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบถึงถึงสามร้อยอ่ะจะอยู่ที่ตีไปสามร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย นะครับผมนี่โวลต์ใช้งานนะครับสามร้อยแปดสิบโวลต์โวลต์ลอยก็อยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบห้าถึงสามร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้อันนี้คือโวลต์อันนี้คือโวลต์ใช้งาน ถ้าโวลต์ลอยก็อยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบห้าถึงสามร้อยเก้าสิบโวลต์ประมาณนั้น อันนี้คือในกรณีที่ในกรณีที่ว่า เราปรับองศาแผงให้ได้ หันหน้าแผงไปทางทิศใต้ ยกแผงสูงเพื่อหนีความร้อน ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้ง เพื่อให้แอมเดินได้สะดวกเดินได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม อ่ะเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวให้ไปดูว่าตอนนี้ เป็นเวลากี่โมงนะครับ เป็นเวลากี่โมง ก็คือตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายสามบ่ายสามกว่าบ่ายสามครึ่งกว่าเกือบบ่ายสี่โมงแล้วบ่ายสามสี่สิบ อ่ะบ่ายสามสี่สิบนะผมแดดก็ ปกติครับเนี่ยแดดก็ปกตินะครับผม แดดก็คือปกตินะครับไม่ได้มีเมฆบังไม่ได้อะไรนะครับผม ขณะนี้เป็นเวลาสามโมงสี่สิบนะครับ อ่ะแล้วก็ อย่างที่บอกครับโวลต์ที่มานะครับ โวลต์ที่มาคือสามร้อยแปดสิบโวลต์ นะครับโวลต์ที่มาคือสามร้อยแปดสิบโวลต์ทีเนี้ย ประเด็นน่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ <laughs> อ่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอะตอนเช้าแอบขึ้นไปดูแผงแล้วนะครับผมตอนเช้าแอบขึ้นไปดูแผงแล้ว ฝุ่นเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นน่ะเดี๋ยวตอนเย็นประมาณสักช่วงห้าโมงห้าโมงกว่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปล้างแผงแต่ที่ผมมาถ่ายให้ดูก่อนเนี่ย ก็คือว่าที่ผมมาถ่ายให้ดูก่อนเนี่ยก็คือว่าตอนเนี้ย บนแผงอ่ะมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวสักประมาณห้าโมง ห้าโมงกว่าๆผมขึ้นไปแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับตอนล้างแผงผมถ่ายดูว่าแผงฝุ่นมันเยอะขนาดไหนนะครับขนาดฝุ่นเยอะขนาดนั้นน่ะ ยังได้โวลต์ขนาดเนี้ย ยังโวลต์ยังมาได้ขนาดเนี้ยนะครับผมเนี่ย มันเป็นผลดีสำหรับที่ว่าเรา ที่ทำตามที่บอกครับยกแผงสูงเพื่อหนีความร้อนหันหน้าแผงไปทางทิศใต้เอียงแผงให้ได้องศา สิบถึงสิบห้าองศาประมาณนี้ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้งเพื่อให้แอมเดินได้ดีขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่า แผงฝุ่นมันเยอะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมนี่ครับผมให้ดูครับผมแผง ฝุ่นเยอะขนาดไหนครับดูครับ โอ้โห แทบไม่เห็นเซลล์เลยนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่า ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ถนนเส้นนี้ครับผมถนนเส้นนี้ เขาทำถนนครับ ถนนเส้นนี้คือทำถนน ทีนี้พอทำถนนลาดยางใหม่มันก็เลยฝุ่นก็เลยเยอะ นะครับฝุ่นมันก็เลยเยอะ <laughs> ดูครับ โอ้โห ฝุ่นเยอะมากนะครับผมดูครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับ มีแต่ฝุ่นจนแบบว่าไม่เห็น ไม่เห็นเซลล์แล้วครับผมคือฝุ่นมันเยอะมากครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการล้างแผงนะครับผมแล้วเดี๋ยว เราจะมาดูกันว่าพอทำการล้างแผงเสร็จแล้วเนี่ยโวลต์มันจะมาเพิ่มขึ้นไหมกับกับฝุ่นที่แบบว่า เอ่อตอนแรกฝุ่นเยอะขนาดเนี้ยแต่พอเราล้างแผงแล้ว ก็คือให้แผงมันสะอาดแล้วเนี่ย โวลต์จะมาเท่าเดิมไหมนะครับผมแต่แอมป์มันได้เยอะขึ้นแน่นอนนะครับผม แต่โวลต์ขนาดสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย ผมก็โอเคแล้วแต่เพื่อนๆดูครับแผง โอ้โหมันไม่มันไม่เห็นเซลล์มันไม่เห็นเซลล์เลยครับ มันมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะทำการล้างแผงก่อนนะครับผมโอเคครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ทำการล้างแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ ชั่วโมงเลยครับ เพราะว่า <laughs> แผงมันค่อนข้างล้างยากนะครับผม ดูครับ ต่างกันมากนะครับผม ระหว่างตอนที่ยังไม่ล้าง ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วครับผมดูดิครับ นี่ครับ โอ้โห มันต้องอย่างนี้เลยครับผม มันถึงจะได้พลังงานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม แต่ถ้าเรา ยกแผงสูงเอียงยกแผงสูงเพื่อหนีความร้อน เอียง สิบถึงสิบห้า องศา ผมแนะนำก็ประมาณสัก สิบสององ สิบสอง องศา แล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผม แค่นี้ถึงมีฝุ่นเกาะนะครับ มันก็ได้พลังงานที่ ที่เต็มที่นะครับผม แต่ถ้าแผงสะอาดนี้ก็จะได้พลังงานที่เต็มที่ สุดๆนะครับผม แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่า <laughs> ทำไมถ้าเรามีพื้นที่ข้างล่างนะครับ พื้นที่ข้างล่าง ให้ติดข้างล่างดีกว่านะผมไม่ต้องมาติดบนหลังคานะผม เพราะว่า เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยครับ เวลาที่เราล้างแผงทำความสะอาดแผงเนี่ย มันจะได้ง่ายนะครับผม มันจะได้ง่าย มันจะได้ไม่ต้อง ปีนขึ้นมาบนหลังคา ไม่ต้องมาเออ เสี่ยงปีนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือมันจะเออล้างได้ง่าย ดูแลรักษาได้ง่ายอะไรประมาณนี้ ถ้าเรามีพื้นที่ข้างล่าง แต่ถ้าไม่มีพื้นที่มันก็ต้อง <laughs> นี่นะครับผมตาม ตามเอ่อ หน้างานของแต่ละคนนะครับผม ถ้ามันไม่มีพื้นที่ก็ต้องติดบนหลังคานะครับผม นี่ครับ โอ้โห ต่างกันมากนะครับผม โอเคนะผมวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูนะครับผมแผงนะครับ ผลของการยกแผงสูง เอียงองศาให้ได้นะครับผม แล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้ ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้งนะครับผมไม่ต้องใช้เลยนะผมเก็บสายไฟให้ดีนะครับผม ก็จะได้พลังงานที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม นี่ครับผมตัดทิ้งหมดนะครับผม เอ็ม ซี โฟร์ เนี่ย ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับผม ผมตัดทิ้งแล้วเก็บสายให้ดี เก็บสายให้มันอยู่ ในร่องที่ไม่ต้องโดนน้ำนะผมเนี่ย ผมตัดทิ้งหมด เอ็ม ซี โฟร์ ไม่มีเลยนะครับผม ตัดทิ้งหมด ทำให้แอมเดินได้ดี ยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็โอ้โห อากาศบรรยากาศกำลังดีเลยครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ นี่ครับผม ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับผม เก้าโมงยี่สิบห้า นะครับผมเป็นอีกวันหนึ่งที่เมื่อวาน ตอนเย็นได้ล้างแผงไปนะครับผม ก็ แดดก็ประมาณเดิมนะครับผม แดดเก้าโมงก็แดดหน้าหนาวครับ แดดหน้าหนาวก็ประมาณเดิมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ่อ โวลต์ที่ได้นะครับผม โวลต์ที่ได้ เห็นไหมครับผม โวลต์ที่ได้โวลต์ที่มาจากแผง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดแปดจุดเก้า โวลต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โวลต์อ่ะอ่ะเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โวลต์ นะครับผมตอนนี้แบตผมเต็มแล้วนะครับก็เลย <laughs> มันก็เลยแอมป์ชาร์จมันก็เลยน้อยนะผมเพราะว่า มันชาร์จดีตั้งแต่ <laughs> หกโมงเจ็ดโมงเช้ามันชาร์จไอ้นี่แล้วนะครับผมมันชาร์จดีแล้วเพราะว่าเราล้างแผง แล้วแอมป์มันก็โวลต์ได้เพิ่มขึ้นแอมป์ก็ต้องแอมป์ก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่า หน้าหนาวไม่ได้เปิดแอร์กลางคืนก็ไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะครับผมแบตเตอรี่ก็เลยเต็มเร็ว นะครับแล้วมันเริ่มชาร์จเร็วมันก็เต็มเร็วนะครับผม แต่นี่ให้เราเอ่อก็คือให้มาดูโวลต์นะผมว่า เนี่ยก็คือเก้าโมงกว่า ที่จริงโวลต์น่ะแปดโมงกว่าเก้าโมงกว่าเนี่ยโวลต์มันสามร้อยเก้าสิบกว่าโวลต์แล้วเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสามโวลต์แล้ว นะผมจากเมื่อแต่เมื่อวานเนี้ยที่ยังไม่ได้ล้างแผงอ่ะโวลต์จะอยู่ที่ เอ่อสามร้อยแปดสิบอ่ะก็นี่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาสิบกว่าโวลต์ แล้วโวลต์เพิ่มขึ้นมาสิบกว่าโวลต์เนี่ยแน่นอนครับแอมป์ได้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับแอมป์ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับเป็นผลจากการที่ว่าเรา ทำไมเราถึงต้องทำความสะอาดแผงนะครับผมก็เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งหรือว่าถ้า เพื่อนๆท่านใดที่ว่าติดอยู่ข้างล่างเงี้ยติดอยู่กับพื้นดินติดอยู่ข้างล่างเงี้ย ก็พอมองเห็นว่ามีฝุ่นเกาะมีอะไรก็สามารถทำความสะอาดได้เลย นะครับผมมันก็จะทำให้การผลิตไฟของแผงเนี่ย เต็มประสิทธิภาพของแผงนะครับผมเนี่ยก็คือพามาดูกันนะครับผมว่า พอเราทำความสะอาดแผงเนี่ยแน่นอนครับโวลต์และแอมป์ได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะผมโอเคครับพามาดูกันนะครับผม เอ่อเรื่องการทำความสะอาดแผงนะครับผม เนี่ยห้าแผงนะครับแผงหกร้อยวัตต์ห้าแผงเป็นแผงไฮโวลต์นะครับผมห้าแผง ได้สามร้อยเก้าสิบสามโวลต์สูงสุดนะครับผม สามร้อยเก้าสิบสามโวลต์ ในช่วงเวลาเก้าโมงกว่านะครับผมเอายึดเวลาตอนนี้ก็ได้เก้าโมงกว่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ